แล้วผมเจอครับเป็น Leopard Leopard นั่นเองครับเดี๋ยวเราไปจัดการพี่แกนี่นี่นี่ยิงไปก่อนหนึ่งทีครับผมมีคนหมายปองเราอยู่เดี๋ยวชะเง้อหน้าไปดูนี่ครับผมยิงเข้าไปที่ซอกคอโดนไปสี่ร้อยห้าสิบกว่าๆนะถือว่าเจ็บอยู่ Leopard two เขายังไม่สนใจเราเลยอ่ะคนเรามันเมินกันได้ขนาดนี้เลยเหรอเมินกันได้ขนาดนี้เลย เอาละครับก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมแปลกหูแปลกตาของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเล่นเกมใช่ไหมในช่อง Sankin Strike เนี่ยเราก็จะมากับ Modern Warship หรือไม่ก็ Warthunder นั่นเองนะครับผมแต่ว่าสำหรับในวันนี้เนี่ยเรามากับเกมที่แปลกตาออกไปนั่นเองนะครับจะเห็นได้ว่ามันมีรถถังอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็มีเหมือนเป็น skin อะไรสักอย่างหนึ่งปกคลุมอยู่ทั่วร่างกายเลยนั่นเองครับและสำหรับในเกมนี้เนี่ยก็คือ Project CW นั่นเองนะครับผมเกมน้องใหม่มาแรงเป็นเกมน้องใหม่ในค่าย Wargaming นั่นเองนะครับผมหรือว่าค่ายที่ทำ World of Tanks กับ World of Warship แล้วก็ World of Warplane นั่นเองนะครับผมสำหรับค่ายนี้นะครับผมซึ่งสำหรับตัวเกมนี้นะครับผมยังอยู่ในขั้นการทดลองเล่นอยู่นั่นเองนะครับอยู่ในช่วงของ Alpha test เลยนั่นเองนะครับซึ่งเป็นตัวทดลองเล่นแบบแรกๆเลยนะครับของเกม Project CW นะครับนั่นหมายความว่าทุกคนยังไม่สามารถโหลดเกมนี้แบบปกติได้นั่นเองนะครับผมปกติแล้วเนี่ยเวลาเราต้องการจะเล่นเกมของค่าย Wargaming นะครับเราก็จะเข้าไปใน Client ของ Wargaming นะครับแล้วก็โหลดเกมปกติใช่ไหมล่ะแต่ว่าสำหรับเกมนี้นะครับถ้าคุณอยากจะเล่นนะครับคุณต้องทำเรื่องยื่นขอโค้ดนะครับผมเพื่อที่จะมาใส่ใน Client อีกทีนึงนะครับแล้วก็โหลดมาเป็นตัว Alpha นั่นเองซึ่งสำหรับถ้าใครอยากจะเล่นนะครับลองคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปดูนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนโหลดอีกทีนึงนะครับในภายหลังนั่นเองส่วนสำหรับในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวเจ้าตัวเกมน้องใหม่นี้กันนั่นเองนะครับว่าตัวเกม Project CW เนี่ยมันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ เกมเพลย์เป็นยังไงนะครับแล้วก็สภาพโดยรวมของตัวเกมเนี่ยมันเป็นอย่างไรสนุกหรือเปล่าผมชอบหรือเปล่านั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับรีวิว Project CW นั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมก็อย่างที่เห็นเลยนะครับเป็นเกมแนว Tank Battle อีกแล้วนั่นเองครับหรือว่าเป็นเกมที่เอารถถังเนี่ยหลายๆสัญชาตินะครับหลายๆแบบเนี่ยมาต่อสู้กันนั่นเองใน map ขนาดใหญ่นั่นเองครับคล้ายๆกับอ่า World of Tanks Warthunder อะไรแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าสำหรับเกมนี้นะครับมันจะไม่มีความ realistic จ๋าเหมือน Warthunder นั่นเองครับแล้วก็จะเพิ่มความ casual เข้าไปก็คือภายในเกมเนี่ยเวลาเราเล่นนะครับมันจะระเบิดกันตูมตามเลยนั่นเองครับแล้วก็วิ่งใส่กันนัวๆเลยอะไรทำนองนี้นั่นเองครับซึ่งรถถังเนี่ยก็จะมีหลายประเภทเลยนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพโดยรวมกันก่อนแล้วกันครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับอย่างแรกเลยนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยน่าจะออกมาเป็นเกมฟรีแน่นอนครับเพราะว่าค่ายเกม Wargaming เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันเป็นเกมฟรีหมดเลยนั่นเองครับแต่ว่าจะมาในรูปแบบของ Season Pass แบบนี้นั่นเองครับคล้ายๆกับ World of Tanks อะไรแบบนี้เนาะใน World of tanks blist มันก็จะมี Season Pass นั่นเองครับว่าง่ายๆก็คือ อ่าเกมเล่นฟรีแต่เสียตังค์ในเกมอะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับผมหน้าแรกก็ไม่มีอะไรนั่นเองครับส่วนสำหรับโหมดในการเล่นนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ หมวดตอนนี้นั่นเองนะครับผมก็คือมี Quick Play นะครับผมมีทัวร์นาเมนต์นะครับมี Custom Game นะครับสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนั่นเองครับแล้วก็ Firing Range นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวสนามทดสอบนะเวลาเราเอารถถังมาเนี่ยเราก็ทดสอบยิงอะไรแบบนี้นั่นเองครับแล้วก็ทดสอบการใช้ skill เออใช่ไอเกมรถถังเนี่ยมันมีการใช้ skill ด้วยนั่นเองครับมันจะไม่ได้แบบว่า realistic แบบว่าต้องมาคอยเล็งกะจังหวะอะไรแบบนี้นั่นเองครับแต่ว่ามันจะคล้ายๆกับพวก Team Fortress พวก Overwatch อะไรแบบเนี้ยที่เป็น Hero Shooting นั่นเองนะครับส่วนสำหรับอันนี้เนี่ยก็จะเป็น Tank Hero Shooting นั่นเองนะครับโดยที่แบบเออใส่กันเข้าไปนัวๆเลยนั่นเองครับระเบิดภูเขาเผากระท่อมกดใช้ skill กระจุยกระจายอะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับสไตล์เกมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยโอเคจุดเด่นของเกมรถถังนะครับมันจะหนีไปไหนได้นะครับนอกจากตัวรถถังเองนะครับซึ่งสำหรับในเกมนี้นะครับเราสามารถเลือกรถถังได้หลากหลายเลยนั่นเองครับอันนี้เนี่ยก็จะมีตัวเริ่มต้นให้เป็นสายๆด้วยนะครับมันแยกออกเป็นสาย Attacker Defender นะครับแล้วก็ Fire Support เอ่อ Attacker เนี่ยถ้าเปรียบเสมือนเกมอื่นๆนะครับก็คงจะคล้ายๆกับสายบุกทะลวงนะครับผมแบบสาย balance อะไรแบบนี้นะครับผมส่วนสาย Defender นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณสายแท้งนะครับผมแล้วก็ Fire Support เนี่ยน่าจะเป็นสาย sniper อะไรแบบนี้นะครับเน้นยิงแรงๆไปเลยอะไรทำนองนี้แล้วก็อยู่แนวหลังอะไรทำนองนี้นะครับเริ่มต้นมานะครับให้รถถังมาทั้งหมด สาม คันนะครับแต่ว่าเขาจะแทนตัวรถถังว่าเป็น agent นั่นเองครับเรียกเอ่อเป็นผู้การตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเอ่อลาเกต้าใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นไททันนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเยเกอร์นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดรถถังคันต่างๆเนี่ยทีหลังนั่นเองนะครับผมแต่ว่าอยากจะให้ดูตรงนี้นะครับจุดเด่นของเกมรถถังเกมนี้นะครับ Project CW อยู่ที่ Edit Loadout ใช่ครับ <laughs> คือรถถังเกมนี้เนี่ยมันสามารถตกแต่งแล้วก็บิวต่างๆ ได้นั่นเองครับ คุณอยากจะให้รถถังของคุณเนี่ยเก่งแบบไหน อยากเน้นเลือดเยอะเกราะเยอะปืนแรง หรือว่าขับเคลื่อนเร็วนะครับผมมันสามารถบิวได้เลยนั่นเองนะครับ โดยการบิวรถถังนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยเวลาเราเริ่มเล่นรถถังคันใหม่นะครับมันก็จะปลดล็อกให้เรา หนึ่ง ครั้งนั่นเองนะครับเป็นเลเวลหนึ่งนะครับเราก็สามารถมาใส่สล็อตแบบนี้ได้เลยนั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อ thermal sleeve หรือเปล่าวะ <laughs> คือมันเป็นเหมือนปากกระบอกปืนนะครับผมแล้วก็เนี่ยเออเราสามารถเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็กด unlock แบบนี้เลยนั่นเองครับเราสามารถใส่ได้แค่อันเดียวนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ใส่แล้วกันครับก็เดี๋ยวเอ่อเก็บตังค์ไปซื้อรถถังคันอื่นก่อนแล้วกันนะครับส่วนสำหรับช่องอื่นๆนะครับก็จะมีการอัปเกรดที่แตกต่างกันออกไปนะครับอย่างเช่น อันนี้เป็นสล็อตสามใช่ไหมก็จะเปลี่ยนเป็นกระสุนต่างๆ ได้ด้วยนั่นเองครับแบบนี้เลย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าคันอื่นๆเนี่ยก็จะมีเหมือนกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะ ก็เดี๋ยวจะยกตัวอย่างเป็นตัวนี้ละกันครับไททันนะ ตัวนี้เนี่ยเป็น เอ็ม หกสิบ นั่นเองครับ ก็เรียกออกมาแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็กด edit loadout นะครับผม ช่องแรกเนี่ยก็จะมีการใส่ Space Armor ด้วยนั่นเองครับ ตัวนี้เลยนะครับ หรือว่าจะใส่เป็น Armor Slash นะครับ หรือว่าเกราะตะแกรงนะครับ หรือว่าจะเน้นไปในเรื่องของกระสุนอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งการอัปเกรดแต่ละอย่างนะครับผมมันก็จะบวก stat แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับผมเป็นกระสุนนะครับผมก็จะบวก Damage ปกตินะครับ ยี่สิบห้า damage นะครับผมแล้วก็บวกอัตรา critical แล้วก็ความเร็วกระสุนอะไรแบบนี้นั่นเองครับ ทาง Space Armor เนี่ยก็จะบวกเลือดด้วยนั่นเองครับ แล้วก็อัตราการต่อต้านนะครับผมกระสุนเจาะเกราะนั่นเองครับ กระสุนลูก heat แล้วก็กระสุน เอช อี นั่นเองนะครับผมก็จะบวกการป้องกันเพิ่มขึ้นไปอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการอัปเกรดแบบบิวนั่นเองครับเอ่อนอกจากนี้นะครับผมรถถังแต่ละคันเนี่ยมันยังมี skill พิเศษด้วยนั่นเองนะครับผมก็มาดูตรงนี้เลย อย่างเช่น เอ็ม หกสิบ คันนี้นะครับมันสามารถเรียก Air Strike ได้นั่นเองนะครับผมซึ่งเรียกมาเป็น บี ห้าสิบสอง เลยนะครับแล้วก็มาทิ้งระเบิดแบบนี้เลยนั่นเองครับหรือว่าจะเปิดเป็นควันแบบนี้ก็ได้ครับกับ Smoke Generator ซึ่งจะช่วยบดบังทัศนวิสัยข้าศึกได้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้ ซึ่งอนอกจากนี้นะครับมันก็ยังมี perk อีกนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมยังใช้ไม่ได้หรือเปล่าวะเออ น่าจะยังใช้ไม่ได้นะครับผม แต่ว่ามันมี perk ด้วยปลดล็อกที่เลเวลสองนั่นเองนะครับ ต้องเล่นไปมากกว่านี้นะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการ consumable แล้วเนาะ แบบพวกฮิลพวกดับเพลิง พวกรักษาพลรถอะไรแบบนี้นะครับ ตามสไตล์ของ Wargaming เขาเลย ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น Edit Loadout นั่นเองครับ ซึ่งอ่ามันจะมีแบบนี้ทุกๆคันเลยนั่นเองครับ แต่ละคันเนี่ยก็จะมีบิวแตกต่างกันออกไป การเล่นแต่ละครั้งเนี่ยคุณจะเจอรถถังที่ stat เหมือนกันเนี่ยยากมากๆเลยนั่นเองครับ เพราะมันมีให้อัปเกรดเนี่ยเยอะมากเลยครับ นอกจากเกมนี้นะครับจะนำเสนอการบิวรถถังแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรถถังคันอื่นกันบ้างดีกว่านะครับว่าณ patch Alpha test นี้นะครับผมมันมีรถถังอะไรบ้างที่เข้ามาใน Alpha test นั่นเองนะครับผมให้เราทดลองเล่นนั่นเองครับแล้วก็เก็บสะสมนะกดมาที่ Change Agent ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมโอเค อย่างที่ผมได้กล่าวไปตอนแรกนะครับผมว่ารถถังในเกมนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็นหลาย ๆ สายนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยก็จะเป็นสาย Attacker นะครับคันแรกของสาย Attacker นะครับผมก็คือ ที หกสิบสอง นั่นเองนะครับผมก็อันนี้เขาจะเรียกเป็น Agent Code Name นั่นเองครับแต่ว่ารถถังที่มันเป็นทรงแบบนี้แล้วเนี่ยนี่มัน ที หกสิบสอง ชัดๆเลยนั่นเองครับแต่ว่ามันก็จะมีบางคันเหมือนกันนะที่เราดูไม่ออกดูแทบไม่ออกเลยนั่นเองครับว่ามันมันคือรถถังบ้าอะไรกันแน่นั่นเองครับคันต่อไปนะครับเคนนั่นเองครับเคนตัวนี้ก็จะเป็น เอ็กซ์ เอ็ม วัน นะครับ เอ็กซ์ เอ็ม วัน ซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นรุ่นอะไรกันแน่นะครับคือผมรู้จัก เอ็กซ์ เอ็ม วัน ใน Warthunder นะครับแต่ว่าถ้ามาแบบนี้เนี่ยปืนแบบนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นรุ่นไหนนะครับคันต่อไปนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยมี code name ว่า Reaper นั่นเองครับแต่ว่าถ้าดูจากตัวเขาเรียกว่าอะไรตัวถังแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น เอ็ม หกสิบ นะเออผมลังเลใจระหว่าง เอ็ม หกสิบ กับเอ่อ เอ็ม สี่สิบแปด Patton มากเลยสรุปมันคันไหนวะเออแต่ว่า อืมตัวถังแบบนี้น่าจะเป็น เอ็ม หกสิบ มั้งถ้าผิดถูกก็ขออภัยกันด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนั่นเองครับคันต่อไปนะครับผมอันนี้เนี่ยดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็น Leopard ทู ไหมไอหน้าป้อมเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเวลาที่ผมเห็น Leopard สองเนี่ยมันจะมีเกราะด้านหน้าด้วยนั่นเองครับเป็นเหลี่ยมๆแต่ว่าอันนี้มันมันดูล้นๆเกินไปแต่ว่าผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็น Leopard ทู นั่นแหละนะครับผมอ่ะคันต่อไปนะครับอันนี้โอ้โห รถถังรัสเซียดูยากเลยอะ ที เจ็ดสิบสอง มั้ง เจ็ดสิบสอง หรือ ที แปดสิบ <laughs> ไม่ไม่รู้อ่ะ อันนี้ไม่รู้เลยอ่ะ ถ้าถ้าเป็นอันนี้น่าจะน่าจะเดาออกอยู่แต่อันนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจเลยครับ ใครรู้บอกทีว่ามันคือคันอะไรแต่ขอเดาว่า ที เจ็ดสิบสอง ไว้ก่อนนะครับ คันต่อไปโห ยากเลยทุกคน ยากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผม search แป๊บ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้แหละไป search แป๊บ โอเคนะครับสำหรับไอ้คันนี้นะครับมันก็คือ เอ็กซ์ เอ็ม แปดศูนย์แปด นั่นเองครับ แต่ว่าตัวนี้ผมไม่เคยรู้จักเลยนะครับ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับนึกตอนแรกเนี่ยนึกว่าเป็นรถของฝรั่งเศสนะครับไอ้พวกรถรถล้อยางใน Warthunder อะไรพวกเนี้ยเออนะครับเออหน้าตาคล้ายๆ แต่ว่ามันเป็น เอ็กซ์ เอ็ม แปดศูนย์แปด นั่นเองครับเออสายต่อไปนะครับสายต่อไปก็จะเป็น Defender แล้วนั่นเองครับคันแรกนะครับอันนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับในทบไทยนั่นเอง เอ็ม หกสิบ เอ สาม นั่นเองนะครับผมก็จำมาจากป้อมตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวถังนั่นเองนะครับผมคันถัดมานะครับผมก็จะเป็น เอ็กซ์ เอ็ม วัน อีกแล้วนะครับผมแม่ เอ็กซ์ เอ็ม วัน สอง รอบแล้วนะเนี่ย อันนี้ก็ เอ็กซ์ เอ็ม วัน นะครับสาย Defender ก็มีเหมือนกันนั่นเองนะครับผมคันต่อไปนะครับเอ้ย เอ็ม วัน โหเพิ่งจะซื้อใน Warthunder ไปหยกหยกเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผมแล้วก็มาได้เจอพี่แกในเกมนี้อีกอย่างนั้นเหรอโอ้โหแต่งเต็มมากๆนะครับมีทั้งอะไรต่ออะไรเต็มไปหมดเลยนั่นเองครับข้างบนมีปืนกลลำกล้องหมุนซะด้วยนะครับไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับอยากจะเล่นจะแย่เดี๋ยวขอเก็บเงินก่อน ตอนนี้มี หนึ่งพัน นะครับใช้ สี่พัน ใช่ไหมในการในการซื้อปะวะ <laughs> เอออันนี้ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าต้องโดนแน่นอนครับของต้องโดนนะเอบรามโอเคคันต่อไปนะครับผมตัวนี้เนี่ยเอ่อ ที หกสิบสอง โอเค ที หกสิบสอง ค่อนข้างจะแน่ใจนะครับผมแต่ว่าไม่ขอคอมเมนต์อะไรมากเพราะว่าไม่ค่อยรู้จักรถถังโซเวียตเท่าไหร่นั่นเองนะครับคันต่อไป อันนี้เป็นรถอะไรวะเนี่ย What the hell อันอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร <laughs> อันนี้ผมดูไม่ออกของจริงเออรถถังเออป้อมแบบนี้มันของอังกฤษปะวะ อะไรวะ Challenger เหรอไม่ไม่แน่ใจแล้วกันครับ ไม่ confirm ไม่ confirm อันนี้น่าจะดูยากนิดหนึ่งนะ อันต่อโอ้โห อันนี้ Object เจ็ดสองเก้าโอ้โห ถ้าใครเล่น World of Tanks นะครับ หรือว่า Warthunder จะรู้ดีว่าไอตัวเนี้ยมันยิงยากขนาดไหน ถ้าแบบหันหน้าเข้านี่คือแบบว่าจุดจุดยิงเนี่ยน้อยมากนะครับ คือผมเคยเห็นพี่แกนะครับ แต่ว่าไม่เคยลอดเงื้อมือพี่แกเลยนะครับใน Warthunder ใน World of Tanks ก็เหมือนกันนะครับ ไอตัวเนี้ยถึกเกินไปแล้ว <laughs> มีสี่ตีนตะขาบด้วยเนี่ย ต่อให้มันขาดไปสองเส้นมันก็ยังเดินได้อยู่นะน่ารำคาญเป็นบ้าเลยนั่นเองครับสำหรับสายต่อไปนะครับก็จะเป็น fire support แล้วนั่นเองนะครับหรือว่าสายยิงสนับสนุนนะครับตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นการแบบทำ damage จากการยิงแบบหนักๆเลยนั่นเองครับมาดูคันแรกนะครับคันแรกก็จะเป็น Leopard One อันนี้ดูง่ายมากๆนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีผ้ามีอะไรคลุมอยู่ก็ตามนะครับแต่ว่าป้อมเนี่ยมันเห็นเด่นชัดเลยว่าเป็น Leopard One แน่นอนครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็น Leopard เหมือนกันนะอุ้ยมัน ทำไม Leopard มันมาสองคันติดกันวะ <laughs> มันแปลกๆนะเนี่ยซึ่งสำหรับสายนี้นะครับผมลองไปเล่นดูแล้วนะครับพลังการยิงเนี่ยมันแรงมากนะครับยิงทำลายแรงมากแต่ว่าก็โหลดนานเช่นกันครับอารมณ์มันจะประมาณว่าสาย Tank Destroyer อะไรทำนองนี้นะครับผมแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาน่าจะจับรถถังประเภทต่างๆมายำรวมกันมั่วเลยนั่นเองครับแต่ว่าจะจัดประเภทเป็น fire support แทนนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูคันถัดไปกันดีกว่านะครับ What the hell อันนี้มันรถถังบ้าอะไรวะเนี่ย <laughs> อันนี้มันปืนพลังงานปะเนี่ย Energy Gun เหรอ อันนี้มันคันอะไรวะแชท ผมไม่รู้เลยอ่ะเนี่ยอันนี้คืออันโนนจริงๆไม่ไม่มีอะไรในหัวจริงๆครับข้ามเลยดีกว่าอุ้ยอันนี้ค่อยรู้จักขึ้นมาหน่อยอันนี้มันเป็น เอ็ม หนึ่ง เอ่อ เอ็ม ห้าห้าหนึ่ง หรือเปล่าเชลดันครับสำหรับรถถังคันนี้นะครับรู้จักดีเลยนะครับเห็นทั้งใน Warthunder นะครับแล้วก็ World of Tanks ด้วยนั่นเองครับแล้วก็คันต่อไปที่ผมจะได้ในสาย light tank ของอเมริกานะครับก็คือเชลดันคันนี้นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูคันต่อไปกันเลยดีกว่านะครับอุ้ยอะไรเนี่ย อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นรถอัตราจรซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็น พี ที แซด แต่จำจำหมายเลขไม่ได้นะครับแต่เป็น พี ที แซด นะครับจากรัสเซียหรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเอ่อคันต่อไปอ่าอันนี้อันนี้ตรงตัวเลยครับ เอช เอส ที วี แอล นั่นเองครับเป็น light tank นั่นเองครับแต่ว่ามาอยู่ในหมวดของ Fire Support เหรออืมแปลกๆแฮะแต่ว่าต้องต้องต้องดูนะครับไม่เคยไม่เคยจับเหมือนกันเคยเห็นใน Warthunder นะครับแต่ว่าไม่เคยเล่นแล้วก็ไม่เคยจับมาก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับและคันสุดท้ายนะครับผมอันนี้เป็น Leopard ทู อีกแล้วนั่นเองครับเป็น Leopard สอง เค นั่นเองนะครับผมโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับในส่วนต่อไปนะครับผมก็จะเป็นการรีวิวตัวเกมกันแล้วนั่นเองครับว่า gameplay ของเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนั่นเองจะดุเด็ดเผ็ดมันกันขนาดไหนนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาคลิปนะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนนะครับผมใครก็ตามนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนดูหน้าเก่าคนดูหน้าใหม่นะครับผมที่หลงเข้ามาดูในคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับใครที่มาใหม่นะครับกด subscribe ให้ผมหน่อยละกันนะครับเพราะว่าการทำคลิปแต่ละคลิปนะครับผมมันใช้เวลาทำนานมากๆเลยนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการอัดคลิปหาข้อมูลและก็การตัดต่อนั่นเองครับซึ่งในแต่ละคลิปของเราเนี่ยใช้เวลาทำอย่างน้อยก็ประมาณสองวันถึงสามวันกันเลยนะครับกว่าคลิปตัวหนึ่งเนี่ยจะอัปโหลดใน YouTube นั่นเองนะครับฉะนั้นเลยให้กำลังใจกันได้ง่ายๆนะครับผมใครที่มาใหม่นะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันกด Subscribe กันหน่อยละกันนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนและก็เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนั่นเองครับที่สำคัญเลยการกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เนี่ยเป็นการกดที่ฟรีนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าคุณสามารถสนับสนุนช่องนี้ได้ง่ายๆเลยนั่นเองครับไม่จำเป็นต้อง donate ไม่จำเป็นต้อง Super Thanks แค่กด Subscribe แล้วก็กดไลค์แล้วก็ดูให้จบคลิปนั่นเองนะครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนั่นเองนะครับโอเคนะครับถ้าทุกคนกด subscribe กันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาในส่วนต่อไปกันเลยนะครับในส่วนของ gameplay นั่นเองนะครับผมส่วนสำหรับรถถังในวันนี้นะครับที่เราจะเอามาเล่นนะครับก็ขอเป็นรถถังที่ simple simple นะครับสายแท้งไปเลยนะครับผมเป็นไททันนั่นเองนะครับหรือว่า เอ็ม หกสิบ เอ สาม นั่นเองนะครับผมเดี๋ยว gameplay เนี่ยจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับก็เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับภายในตัวเกมนะครับ let's go อือหือ ฉาก ก่อนเริ่มเกมโคตรเท่มีการสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยนะครับโอเคก่อนที่เราจะค้นหาห้องเจอนะครับเดี๋ยวเรามาแนะนำในเรื่องของการ
The free world needs us.
setting กันก่อนดีกว่านะคือสำหรับ setting นะครับในตัว Alpha Test เนี่ยมันยังปรับอะไรไม่ได้มากขนาดนั้นนั่นเองครับจะสังเกตได้ว่ากราฟิกต่างๆเนี่ย audio อะไรต่างๆเนี่ยมันปรับได้น้อยมากเลยนั่นเองครับส่วนในเรื่องของกราฟิกคุณภาพนะครับมีแค่ min กับ max เท่านั้นเองต่ำสุดๆกับสูงสุดๆนั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่าคอมพิวเตอร์เก่าๆของผมเนี่ยไม่สามารถเล่น max ได้นั่นเองครับ frame rate มันจะ drop ลงเป็นอย่างมากเอาจริงๆคือมันมันสามารถเล่นได้นะครับแต่ว่ามันมันกราฟิก drop ลงมากๆเลยนั่นเองครับแบบว่า frame rate ร่วงกันกระจายเลยนั่นเองครับฉะนั้นเลยผมจะเล่นเป็นกราฟิก min ก่อนเลยละกันครับเพื่ออรรถรสในการรับชมที่ดีนั่นเองนะครับแล้วก็การปรับแต่งต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรเลยครับผมก็ประมาณนี้ละกันโอเคหาห้องเจอแล้วครับเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
War never changes unless we intervene.
เอาละครับก็มาอยู่กันในภายในเกมกันเลยนะครับผมภาพในเกมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เอ้ยเดี๋ยว <laughs> มีบั๊กเล็กน้อยนะครับผมและนี่ก็คือสภาพภายในเกมนะครับผมกราฟิกเนี่ยบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนั่นเองครับแต่ว่าต้องขอย้ำนะครับว่าเนี่ยคือกราฟิกต่ำสุดแล้วนั่นเองครับก็จะเห็นได้ว่าหญ้าเนี่ยมันก็คือหญ้าเลยนั่นเองครับถ้าเราปรับแบบกราฟิกสูงกว่านี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเอฟเฟกต์กระจุยกระจายแน่นอนเปลวเพลิงเนี่ยก็คือเปลวเพลิงเลยครับแบบเป็นไฟแบบริ้วๆเลยนะแล้วก็หญ้าเนี่ยก็คือปลิวสวัสดแน่นอนครับผมก็สวยเลยนะแต่ว่าเพื่อความอรรถรสที่ดีนะครับแล้วก็ performance ในการอัดนะครับก็ขอปรับกราฟิกให้เป็นระดับต่ำสุดเลยแล้วกันครับก็ภาพที่ได้เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะก็ถ้าดูรวมๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นครับก็อาจจะมีเป็นดินน้ำมันบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นใช่ไหมล่ะอารมณ์เนี่ยมันจะคล้ายๆกับเกมมือถือเลยนะครับผมคล้ายๆกับเกมมือถือนะครับภาพแบบว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าโดดเด่นในเรื่องของแสงเงาแล้วก็สีสันสดใสนั่นเองนะครับประมาณนี้ประมาณนี้แต่ว่าถ้าปรับกราฟิกสูงเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากนะแล้วผมเจอครับเป็น Leopard Leopard นั่นเอง ครับอุ้ยผมกด
Nothing personal.
Quick Time Event ไม่ทันนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเวลาเรายิงไปแล้วเนี่ยมันก็จะมี Quick Time Event ด้วยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะ ครับ
Another one down.
ถ้าเรากดโดนนะ ครับมันก็จะทำให้เรา
Dozens to go.
reload เร็วขึ้นอะไรแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมเอ่อสไตล์การเล่นนะครับผมถ้าใครก็ตามนะครับที่ติดตามผมมานานระยะหนึ่งนะครับเราจะมีการพูดถึงเกมอ่า Modern Warfront นะครับก็คือเกม Modern Warship แต่ว่าเป็นเวอร์ชันรถถังนะครับผมสไตล์เกมเนี่ยก็น่าจะคล้ายๆแบบนี้นั่นเองอุ้ย ยิงพลาดสไตล์เกมของ Modern Warfront นะครับน่าจะคล้ายๆกันแบบนี้เลยนั่นเองครับเป็นสไตล์แบบรถถังแบบแนวเอ่อ casual หน่อยๆนะครับตอนต่อสู้เนี่ยก็เน้นวิ่งใส่กันแล้วก็ยิงกันนัวๆอะไรแบบนี้นั่นเองครับฉะนั้นเลยจะกล่าวว่าเกมอ่า Project CW เนี่ยเป็นเกม Modern Warfront ก็ไกลๆเนี่ยก็ก็ไม่ผิดนักนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ Modern Warfront ที่กำลังจะมาในช่วงอ่าเมษาเนาะเมษาใครที่รอเล่น Modern Warfront เนี่ยก็เตรียมโหลดกันได้เลยแต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยขอเล่นเกมนี้แก้ขัดไปก่อนนะครับมันระเบิดภูเขาเผากระท่อมเหมือนกันโอเคเหมือนมีคนยิงมาด้วยแฮะโอเคเป็นคันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปจัดการพี่แกนี่นี่นี่ยิงไปก่อนหนึ่งทีครับผมได้มา ยี่สิบห้า เอ พี ไม่แน่ใจว่า damage ดูตรงไหนนะครับและยิงออกไปหนึ่งนัดครับผมกด fast reload โอเคสวยครับผมเก็บไปลำแรกเอ้ยเอ่อคันแรกคันแรก <laughs> น่าจะเป็น assist ด้วยนะอืมไม่น่าเป็น kill หรอกเอ้ยเป็น kill ด้วยเมื่อกี้เยี่ยมไปเลยโอเคครับสำหรับ เอ็ม หกสิบ เอ สาม ของเราถือว่าทำผลงานได้สวยมากครับที่อุ๊ยมีคนเล็งเราอยู่อ่ะมีคนหมายปองเราอยู่เดี๋ยวชะเง้อหน้าไปดูนี่ครับผมยิงเข้าไปที่ซอกคอโดนไป สี่ร้อยห้าสิบกว่าๆนะถือว่าเจ็บอยู่เดี๋ยวกด
Took a beating.
F อุ้ยไม่ได้เดี๋ยวผมเอาเป็น Air Strike ลงแบบนี้ครับโอเค <laughs> ล่วงไปครับผมสำหรับผมนะซึ่งสำหรับเกมนี้นะครับผมในด่าน Dominant นะครับหรือว่าในด่านยึดจุดแบบนี้นะครับเราสามารถ ตายเกิดได้เรื่อยๆ
We won't let them taste victory.
เลย นะครับผมไม่ว่าจะตายสักกี่ครั้งนะครับเราสามารถเกิดได้จนกว่าเกมจะจบนั่นเองนะครับผมซึ่งเราสามารถมาดูสกอร์ได้โดยการกด Tab นะมันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ คือหน้า interface หน้า ยู ไอ ต่างๆเนี่ยมันจะออกแนวคล้ายๆกับอ่า Battlefield นะครับผสมกับอ่า World of Tanks นะประมาณนั้นนะครับผมอ่าสไตล์การเล่น gameplay เนี่ยเหมือนกับ World of Tanks เป๊ะเลยนะครับผมแต่ว่า interface สีต่างๆ อะไรแบบเนี้ยเหมือน Battlefield สองพันสี่สิบสอง เลยนะครับสีฟ้าๆเขียวๆแบบนี้ เออโอเค เหมือนจะเจอไหมเหมือนจะเจอเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้รถถังข้าศึกนี่หว่าโอเค เดี๋ยวเราทำการไล่ล่าลำนี้เลยแล้วกันครับเอ้ยคันคันคัน <laughs> ไล่ล่าคันนี้เลย ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะ มามามา นายจะไปไหนเพื่อน รถเขาค่อนข้างเร็วนะ ขอเดาว่าเป็นสายแบบ fire support แน่เลยเขาวิ่งเร็วขนาดนี้ เจอไหมเนี่ย นี่ไงเจอเจอเจอ แล้วเจอ Leopard หนึ่งครับผมกด Quick Time Event มา Quick Time เอ่อ Quick Time Reload ครับ แล้วก็เขาหันหลังมาหรือเปล่า โดนเข้าไปนัดที่สองนะครับ เลือดครึ่งหลอดแล้ว เดี๋ยวเราแล่นตามเลย เอ้ย มีเพื่อนเข้ามาด้วย แต่เรายิงไปก่อน ใครสน โอเค สามนัดแล้วครับ เดี๋ยวเราเร่งเครื่องไปต่อนะ นี่ไง gameplay การเล่นนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แบบว่า casual ยิงกันมันๆนะไร้ซึ่งความ tactical นะครับ <laughs> แต่ว่ามันจะโดดเด่นในเรื่องของการบิวรถถังอะไรแบบนี้ด้วยนะครับผมก็เออเป็นเกมที่ดูดีนะ เป็นเกมที่ไม่แย่เลยครับสำหรับ Wargaming นะครับไหนๆเอ่อหลายๆ คนก็แซวกันมาแล้วนะครับผมว่าเกมมันไม่สมจริงนะครับ ผู้พัฒนาเขาก็เลยแบบอ่ะไม่สมจริงใช่ไหมได้งั้นออกเกมแบบอย่างนี้มาเลยแล้วกัน <laughs> อะไรแบบนี้นะครับ น่าจะน่าจะแนวคิดแบบนี้แน่เลย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปที่จุดยึดนะครับ โดยการ flank หลังศัตรูนะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นฐานเกิดศัตรูนะครับ นี่ไงเจอแล้ว Leopard Leopard two โหลดครับ โอเค เดี๋ยวเราเขายังไม่สนใจเราเลยอ่ะ แม่คนเรามันเมินกันได้ขนาดนี้เลยเหรอ คนเรามันเมินเมินกันได้ขนาดนี้เลย ยังยังไม่มองอีก ยังไม่มองอีก ยิงเข้าไปที่ลังกระสุนครับผม Armor Rack Armor Storage ครับผมเขายังไม่มองอีกนะ ถ้าเราไปสะกิดเขานี่จะได้ปะวะ เออ ยิงไปทีนึงครับ ใกล้ตายละ โอเค เดี๋ยวเรากด F เปิดควันก่อนครับ Smoke Screen Smoke Screen เดี๋ยวเดี๋ยวนะผมโดนอะไรวะ ปืนกลเหรอเนี่ย อุ้ยเดี๋ยว ผมโดนปืนกลตอด <laughs> ผมโดนตอดทุกคน โอ้เรียบร้อย ป้อมบินเงี้ย เจอเป็นอะไรวะเนี่ย Abrams เหรอคันเนี้ย เออ น่าจะเป็น Abrams แน่เลยครับ มันมีปืนกลติดมาให้ อย่างที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ โอเค ระหว่างที่เรารอเกิดนะครับ เราสามารถดูเพื่อนๆได้ด้วยนะครับ โดยการกดคลิกเมาส์ซ้ายขวานะ ก็จะเป็นแบบ player ต่อไปต่อไปอะไรทำนองเนี้ยนะครับ อืม แต่ว่าสำหรับการยึดจุดเนี่ย ดูเหมือนว่าเราจะแพ้นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรารอบนี้เนี่ย
Country need us.
เราจะไปช่วยเพื่อนที่จุด cap กันนะครับผม เพราะว่าเราต้องการคะแนนอย่างมากเลย เฮ้ยทุกคนดูข้างบนมี เอ ซี หนึ่งสามศูนย์ ด้วยครับ ผมยิงได้ปะ เอ ซี หนึ่งสามศูนย์ ยิงดัก ไม่น่า <laughs> ต่อให้ยิงโดนก็ไม่น่าจะพังนะครับ น่าจะเป็น perk skill มากกว่า อะไรทำนองนี้นะครับ อ่าลองใหม่ไหมลองใหม่ก็ได้อ้าวหายไปแล้ว <laughs> หายไปแบบหน้าตาเฉยเลยฮะ โอเค เดี๋ยวเราเร่งเครื่องไปเลยดีกว่าครับ เร่งเครื่องเข้าสู่สนามรบกันเลย มิตรสหายข้าส่วนสำหรับเกมนี้นะครับ อ่ามันจะอยู่กับเราแบบยาวๆแน่นอนครับแต่ว่าไม่ได้มาในฐานะของการรีวิวนะครับแต่ว่ามาในฐานะของการแบบ gameplay มันๆอะไรทำนองเนี้ยนะครับเพราะว่าเกมนี้ยังอยู่ใน Early Access อยู่นะทำให้การรีวิวอะไรแบบเนี้ยมันก็ยังไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรครบครันนั่นเองครับและที่สำคัญคือข้อมูลมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับถ้าตัวเกมมันออกนะฉะนั้นเลยเกมนี้เนี่ยก็จะเล่นชิลๆแบบนี้แบบนี้เลยครับผมถอยมากด F ด้วยโอเคผมกด F แล้วก็อ้อมมาอีกทีนึงครับชะเง้อหน้า sneak shot อุ้ยไม่โดนว่ะ Leopard ผมต้องไปปรับเมาส์ให้มันเร็วขึ้นกว่านี้ละ แบบนี้มันช้าเกินเอ่อ ที หกสิบสอง ที หกสิบสองป่าวะน่าจะ ที หกสิบสองนะโอเค ยิงเข้าไปครับ อุ้ยโดนมาอีกซ้ำอีกหนึ่งทีฮะ ได้ไหมเนี่ยผมยิงติดตัดตีนข่าวเขาได้ป่าวะกด R ก่อนโอเคเอา Air Strike ลงครับลงทางด้านหลังไปเลยแล้วก็กด heal หนึ่งทีด้วยครับเกมนี้สามารถ heal รถถังได้ด้วยนะครับเออคล้ายๆกับ Modern Warfare แน่นอนครับเอ้ยต้องเรียกว่า Modern Warfare เนี่ยน่าจะคล้ายๆแบบนี้มากกว่า <laughs> เพราะว่าเกมนี้มันถือว่าออกก่อนนะ นี่ไงยิงไปก่อนครับ Leopard โอเคถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมาได้ห้า assist แล้ว Leopard ไม่มองมาทางเราเลยเก็บเป็น kill ที่เท่าไหร่แล้ว kill ที่สามแล้วครับผมตอนนี้ มีตรงนี้คันหนึ่งครับแต่ว่าเดี๋ยวเราช่วยเพื่อนฝั่งนี้ก่อนนะแต้มเราใกล้ชนะแล้วนิดเดียวโอเคชนมาฮะ ไหนเจอไหมนี่เจอเจอเจอยิงเข้าไปที่ท้ายทอยโอเคเจ็บแน่นอนครับเราก็เจ็บเหมือนกันนะเราก็โดนยิงเหมือนกันแต่ว่านี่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 ตัวการร้าย Leopard one Leopard หนึ่งโอเค เรียบร้อยครับจบกันไปก่อนด้วยสกอร์ สองพัน ต่อ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ นั่นเองครับสกอร์เราเนี่ยทำได้น้อยมากนะครับอยู่ที่ เก้าร้อย เท่านั้นมัวแต่เอาเวลาไปวิ่งนะครับผมวิ่งเล่นกันหมดเลยนะครับส่วนสกอร์นะครับผมก็จะได้ประมาณนี้เลยเอ้ารีบไปไหนอะ สังหารไปสามครับแล้วก็ทำ damage ได้ เก้าพันเจ็ดร้อย กว่าๆผมเห็นอยู่โอเคประมาณนี้โอเคนะครับและนี่คือ gameplay ของ Project CW นั่นเองนะครับผมเป็นโปรเจกต์เกมเล็กๆนะครับผมที่เราเอามาเปิดใหม่นั่นเองครับเป็นซีรีส์แฟรนไชส์ใหม่ที่เราจะเอามาลงภายในช่องเรานะครับผมต้องบอกได้เลยว่าเป็นเกมรถถังที่ระเบิดภูเขาเผากระท่อมดีนะครับมีสกง skill เรียกเอ่อ air strike ต่างๆนะครับเปิดควัน smoke screen อะไรแบบมาจัดเต็มหมดนะครับผมแล้วก็รถถังที่ให้มาเนี่ยมีเยอะพอสมควรเลยนั่นเองครับแต่สถานะตัวเกมนะครับตอนนี้เนี่ยยังเป็น Alpha test อยู่นั่นเองครับตัวเกมเนี่ยอาจจะมีฟีเจอร์อะไรต่างๆไม่ครบนั่นเองครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าผู้พัฒนาเขาเนี่ยจะพัฒนาแนวทางเกมนี้ไปในทิศทางไหนนั่นเองนะครับส่วนสำหรับ gameplay ในคลิปในวันนี้นะครับก็คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเป็นไงกันบ้างนะครับถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับว่าคุณชื่นชอบเกมนี้หรือเปล่านะครับสไตล์การเล่นของเกมนี้หรือว่ารถถังในเกมนี้นะครับคุณชื่นชอบมันหรือว่าไม่ชื่นชอบมันตรงไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนั่นเองครับผมจะกลับไปอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนส่วนสำหรับในคลิปในวันนี้นะครับก็คงต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนสำหรับในคลิปในวันนี้นะครับใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าอยากติดตามต่ออย่าลืมกดไลค์นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนสำหรับคลิปในวันหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรหรือว่าเกมอะไรก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคครับขอบคุณที่เข้ามาร่วมรบด้วยกันนะสหายแล้วเจอกันบาย